สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับเป็นการนำเสนอตัวอย่างเกี่ยวกับการคำนวณนะครับน่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วในเรื่องนี้นะครับ ตัวอย่างครับกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลที่แตกต่างกันสิบเอ็ดลูกนะครับเป็นลูกบอลสีแดงห้าลูก สีขาวสามลูกและก็สีน้ำเงินสามลูก ถ้าต้องการหยิบลูกบอลพร้อมกันสามลูกจากกล่องใบนี้จงหาจำนวนวิธีการหยิบลูกบอลโดยที่ ต้องได้ลูกบอล ครบทุกสีนะครับก็สำหรับวิธีทำครับ จากข้อมูลในโจทย์ที่ให้มาจะมีลูกบอลอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดลูกเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสีต่างๆนะตามนี้ครับก็จะมีสีแดง สีแดงมีอยู่ห้าลูกครับแล้วก็มี สีขาวนะครับสามลูกแล้วก็สีน้ำเงินอีก สามลูกนะครับก็รวมเป็นสิบเอ็ดลูกพอดีนะครับแล้วทีนี้เขาต้องการที่จะหยิบลูกบอลออกมานะครับจากทั้งหมดสิบเอ็ดลูกนะหยิบให้ได้สามลูกนะครับพร้อมกันเลยนะแต่ว่าเงื่อนไขในการหยิบก็คือ สามลูกนั้นก็ต้องประกอบไปด้วยลูกสีแดงนะครับลูกสีขาวแล้วก็ลูกสีน้ำเงินนั่นหมายความว่าต้องต้องได้สีละหนึ่งลูกนะครับสีแดงห้าลูกก็ต้องได้หนึ่งลูกสีขาวสามลูกก็ต้องได้มาหนึ่งลูกนะครับและก็สีน้ำเงินที่มีอยู่สามลูกเนี่ยก็ต้องได้มาหนึ่งลูกเช่นกันนะเป็นลักษณะแนวคิดเนี่ยก็คือการทำงานที่ต่อเนื่องกันเนาะนะครับโดยเราอาจจะพิจารณาได้ลูกบอลสีแดงมานะครับหนึ่งลูกแล้วมันอาจจะไม่จบไม่จบนะครับมันต้องได้ สีขาวต่อนะครับมันต้องได้สีน้ำเงินต่อต่อเนื่องกันจริงๆคือมันหยิบมาพร้อมกันนั่นแหละนะครับแต่พูดถึงว่ามันต้องได้ครบทั้งสามสีเพราะฉะนั้นกระบวนการในการคำนวณนะครับก็ ต้องพิจารณาแยกเป็น เป็นทีละสีทีละสีนะนะครับแล้วก็เอาจำนวนวิธีของแต่ละสีเนี่ยมาคูณกันนะครับ ซึ่งในการหยิบ ให้ได้ลูกบอลสีแดงนะครับจากห้าลูกได้มาหนึ่งลูกเนี่ยเวลาคำนวณก็คือเรื่องของการจัดหมู่เนาะห้า หยิบมาหนึ่งนะครับห้าหยิบมาหนึ่งก็คือสี่ ห้า หนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของสีขาวเนี่ยนะครับก็จากสามลูกหยิบมาให้ได้หนึ่งลูกก็คือสี่ สาม หนึ่งแล้วก็ สีน้ำเงิน สามลูกหยิบมาได้หนึ่งลูกก็คือสี่ สาม หนึ่งเช่นเดียวกันแล้วก็เอาจำนวนวิธีการของแต่ละสีตรงนี้มาคูณกันเราจะได้ครบทั้ง สามสีนะครับอ่ะแล้วเราก็เข้าสู่ สูตร ในการคำนวณนะครับหาค่าทีละตัวทีละตัวโดย ซี ห้าหนึ่ง นะครับอันนี้แทนค่าสูตรก่อนนะนะนะครับ ซี ห้าหนึ่ง ก็จะเป็นห้า fac ส่วนห้าลบหนึ่ง fac หนึ่ง fac นะครับอ่าแล้วก็คูณต่อด้วย ซี สามหนึ่ง ซี สามหนึ่ง ก็จะเป็นสาม fac ส่วนด้วยสามลบหนึ่ง fac หนึ่ง fac นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ซี สามหนึ่ง เหมือนกันก็ยกมาเลยนะครับเป็นของสีน้ำเงินนะครับแล้วจากนั้นก็คิดเลขคำนวณค่านะครับห้าลบหนึ่งก็ได้สี่เนาะนะครับไอตัวที่คูณอยู่หนึ่ง fac เนี่ยหนึ่ง fac ก็เป็นหนึ่งครับก็สรุปก็คือคงไม่ต้องคำนวณหรอกนะตัดทิ้งไปได้เลยนะครับก็ก็จะได้เป็นห้า fac ส่วนอะไรเนี่ยห้าลบหนึ่งก็ได้สี่ fac ใช่ไหมครับได้สี่ fac อันนี้ก็สาม fac ส่วนสอง fac อันนี้ก็สาม fac ส่วนสอง fac เช่นเดียวกันแล้วเราก็แตก factorial ออกนะครับก็แตกห้า fac มาสุดที่สี่ fac อันนี้แตกสาม fac ออกมาสุดที่สอง fac อันนี้แตกสาม fac สุดที่สอง fac เช่นเดียวกันก็จะได้ตามนี้นะครับอ่าแล้วจากนั้นก็ตัดในส่วนของ factorial ที่แตกออกมาเนาะนะครับสี่ fac ตัดกับสี่ fac นะครับสอง fac ตัดกับสอง fac สอง fac ตัดกับสอง fac ตรงนี้สรุปก็เราก็จะได้ตัวเลขออกมาเหลืออยู่แค่ห้ากับสามกับสามตรงนี้นะครับแล้วก็คูณกันก็ได้สี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลยครับว่าจำนวนวิธีในการหยิบลูกบอลนะครับโดยที่จะต้องได้ลูกบอลครบทุกสีเนี่ยจะเท่ากับสี่สิบห้าวิธีตามเงื่อนไขที่โจทย์ตรงนี้ข้อมูลในโจทย์ให้มานะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการคำนวณจริงๆก็พูดถึงบ้างแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับก็คือไอ้เรื่องของความหมายของการจัดหมู่เนี่ยความหมายของ C เนี่ยนะโดยที่ ซี ห้าหนึ่ง ความหมายก็คือมีของอยู่ห้าสิ่งหยิบออกมาหนึ่งสิ่งนะครับหยิบออกมาหนึ่งสิ่งก็จำนวนวิธีการมันก็จะได้จากไอ้ของที่มันมีอยู่นั่นแหละนะครับจากห้าหยิบมาหนึ่งก็คืออาจจะหยิบสิ่งไหนก็ได้ในห้าสิ่งนั้นก็เป็นไปได้ห้าวิธีนั่นเองนะครับซึ่งเวลาเราคำนวณตามสูตรสุดท้ายมันก็ตัดกันเนี่ยอย่างเช่นกรณีเนี่ยนะครับจาก สี่ ห้า หนึ่ง ก็ตัดออกมาปั๊บก็จะเหลือห้าใช่ไหมครับในกรณีเดียวกันสำหรับ สี่ สาม หนึ่ง นะครับ สี่ สาม หนึ่ง ก็มีของอยู่สามสิ่งหยิบออกมาหนึ่งสิ่งนะครับหยิบออกมาหนึ่งสิ่งหยิบออกมาจากไหนล่ะก็หยิบออกมาจากสามสิ่งที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีมันก็เลยได้ออกมาเป็นสามนะครับแทบไม่ต้องคำนวณเลยนะครับของมีอยู่เท่าไหร่หยิบออกมาหนึ่งสิ่งจำนวนวิธีการก็เท่ากับจำนวนสิ่งของที่มันมีอยู่ทั้งหมดนั่นแหละนะครับคือจำนวนวิธีที่เป็นไปได้เราก็จะไม่ต้องคำนวณแตกสูตรแบบนี้แหละก็จะง่ายไปอีกระดับหนึ่ง มาดูตัวอย่างถัดมาครับ ไพ่สำรับหนึ่งมีจำนวนห้าสิบสองใบนะครับหยิบไพ่สองใบจากสำรับโดยหยิบไพ่ทีละใบแล้วก็หยิบออกมาแล้วเนี่ยหยิบออกก็ออกเลยนะไม่ใส่คืนครับก่อนที่จะหยิบใบที่สอง จงหาครับ ก็จะเป็นข้อย่อยๆเนาะนะครับในส่วนของข้อแรกนะครับภายใต้ข้อมูลที่ให้มาเนี่ย ให้หาจำนวนวิธีที่จะหยิบไพ่ใบแรกได้ไพ่สีแดงแล้วก็ในส่วนของไพ่ใบที่สองได้ไพ่สีดำนะจริงๆเวลาคิดเราอาจจะใช้ หลักการคูณเข้ามาคำนวณแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าในที่นี้จะนำเสนอผ่านเรื่องของการ คำนวณผ่านสูตรของการจัดหมู่นะครับ สำหรับวิธีทำครับเรามาทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับเรื่องของไพ่จำนวนห้าสิบสองใบเนี่ยในสำรับหนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยครับ มีไพ่รูปแบบนี้นะเรียกว่าไพ่โพดำนะครับอันนี้ก็โพแดงหัวใจสีแดงเนี่ยนะนะครับแล้วก็มี ข้าวหลามตัดสัญลักษณ์เนี่ยนะสีแดงนะครับแล้วก็มีตัวนี้ดอกจิกนะครับซึ่งไพ่ในแต่ละรูปเนี่ยนะครับก็จะมีแต้มนะครับแต้มให้มัน เป็นที่เข้าใจตรงกันนะก็จะมีแต้ม A นะครับ A ถ้าภาษาในวงการก็จะเรียกว่า เอท เนาะนะครับมีแต้ม A แต้มสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับแล้วก็มี เจ เค คิว หรือผู้เชี่ยวชาญก็จะเรียกว่าแจ็คแหม่มคิงนะครับ ในในแต่ละชุดนะประกอบไปด้วยสิบสามใบแต้มตามนี้นะครับโพดำก็มีตามนี้สิบสามใบโพแดงก็มีตามนี้สิบสามใบข้าวหลามตัดก็มีตามนี้แต้มสิบสามใบนะครับแล้วก็ดอกจิก สุดท้ายก็สิบสามใบนะครับอ่ะทีนี้ มาพิจารณาที่เป้าหมายในส่วนของข้อแรกที่เขาต้องการนะครับก็คืออยากรู้จำนวนวิธีที่จะหยิบไพ่ใบแรกได้ไพ่สีแดงและก็ ใบที่สองได้ไพ่สีดำนะครับเป้าหมายอย่างแรกขอให้ได้ไพ่ ไพ่อะไรนะไพ่สีแดงนะครับอยากได้ไพ่สีแดงใบแรกนะครับแล้วก็ต้องตามด้วย ไพ่ สีดำนะครับซึ่งไพ่สีแดงนะครับโฟกัสที่ไพ่สีแดงสีดำไม่ไม่คิดนะปึ๊บอ่ะ สีแดงก็จะมีอยู่สองชุดเนาะชุดของ โพแดงนะครับที่เป็นหัวใจสีแดงเนี่ยนะครับก็มีสิบสามใบแล้วก็ข้าวหลามตัดที่เป็นสีแดงนี่ก็อีกสิบสามใบนะครับรวมเป็นทั้งหมดก็จะมีอยู่ยี่สิบหกใบแต่เราต้องการออกมาแค่ใบเดียวใช่ไหมครับ ตามโจทย์นะนะนะครับต้องการแค่ใบเดียวจากทั้งหมดยี่สิบ หกใบเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณเราก็คำนวณตามสูตรตรงนี้เลยนะครับ สี่ ยี่สิบหก หนึ่ง นะครับอันนี้อ้างอิงสูตรก่อนนะนะครับ สี่ ยี่สิบหก หนึ่ง อ่าพอ หยิบได้ใบที่หนึ่งมาแล้วนะครับก็ ไม่คืนนะได้ใบไหนไปก็ไม่คืนแล้วล่ะนะครับต่อไปก็จะมาหยิบไพ่ใบที่สองนะครับไพ่ใบที่สองที่สนใจก็คือต้องได้ไพ่สีดำสีดำก็จะมีโพดำกับดอกจิกนี่แหละนะครับโพดำก็มีสิบสามใบดอกจิกก็มีสิบสามใบรวมทั้งหมดที่เป็นสีดำ ที่ เราจะหยิบมาตามความต้องการเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดยี่สิบหกใบยี่สิบหกใบเนี่ยหยิบออกมาแค่ใบเดียวนะนะครับเป็นใบที่สองอ่ะนะครับก็ คำนวณก็จะคำนวณตามสูตรของ ซี ยี่สิบหก หนึ่งนะครับว่าด้วยเรื่องของการจัดหมู่ ได้จำนวนวิธีในการหยิบไพ่สีแดงมาแล้วนะครับแล้วก็หยิบไพ่สีดำมาแล้วแต่ว่ามันต้องได้ทั้งสองอันนะนะนะครับต่อเนื่องกันนะครับเป็นลำดับถึงเป็นลำดับสองขั้นตอนต่อเนื่องกันก็ต้องเอาจำนวนวิธีเหล่านี้มาคูณกันแล้วจากนั้นคำนวณหาผลลัพธ์ ซึ่งวิธีการคำนวณหาผลลัพธ์จริงๆมันก็มีสูตรอยู่แต่ว่าเพื่อ เพื่อความง่ายเราจะมองที่ความหมายของสัญลักษณ์ตัวนี้เลยก็ได้ครับก็คือ ซี ยี่สิบหก หนึ่งเนี่ยความหมายก็คือ มีไพ่อยู่ยี่สิบหกใบหยิบออกมาใบหนึ่ง จำนวนวิธีก็คือเป็นไปได้ทั้งยี่สิบหกใบเลยนะครับยี่สิบหกวิธีเลยเพราะว่าเราหยิบใบไหนก็ได้นะครับหยิบใบไหนก็ได้มานะครับเพราะฉะนั้น ค่าของ ซี ยี่สิบหก หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับยี่สิบหกนะครับในทำนองเดียวกัน ซี ยี่สิบหก หนึ่ง ตัวหลังนี่ก็เป็นยี่สิบหกเหมือนกันโดยไม่ต้องคำนวณก็ได้นะครับแล้วคิดเลขตัวนี้ออกมาครับยี่สิบหกคูณยี่สิบหกก็ได้ หกร้อยเจ็ดสิบหกนะครับเราก็ได้แล้ว จำนวนวิธีในการหยิบไพ่สองใบนะครับโดยที่ไม่ใส่คืนนะหยิบใบแรกได้ไพ่สีแดงแล้วก็ใบที่สองได้ไพ่ สีดำก็จะมีจำนวนวิธีเท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบหกวิธีนั่นเอง เรียบร้อยครับสำหรับ คำตอบในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ต้องการจำนวนวิธีที่จะหยิบได้ไพ่ K ทั้งสองใบ ไพ่ K ไพ่ที่เราสนใจในข้อนี้นะครับก็คือไพ่ที่มีแต้มแต้มเป็น K นะซึ่งแต้มเป็น K ก็จะมีอยู่ สี่ใบนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับมี K โพดำ K โพแดง K ข้าวหลามตัด K ดอกจิกนี่แหละนะครับแต้มอื่นไม่ได้สนใจนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเป้าหมายที่เราจะคำนวณนะครับคำนวณมันหยิบสองใบใช่ไหมหยิบสองใบก็ใบแรกก็ต้องได้ K นะครับ K ใบที่หนึ่งใบที่สองก็ต้องได้ K เหมือนกันนะครับแต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย K มันมีอยู่ทั้งหมดสี่ใบใช่ไหมครับแต้มอื่นเราก็ไม่สนใจครับก็เอาแค่สนใจ K โพดำนะครับ K โพแดง K ข้าวหลามตัด K ดอกจิกนี่แหละ แล้วเราก็หยิบมาหยิบใบแรกก่อนนะครับใบหยิบใบแรกเนี่ย มันมีไพ่ K ทั้งหมดอยู่สี่ใบเนาะนะครับทั้งหมดอยู่สี่ใบเราหยิบมาหนึ่งใบนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนวิธีก็จะเท่ากับ C สี่ หนึ่ง นะครับ C สี่ หนึ่ง พอหยิบไป มาแล้วนะครับเราไม่ใส่คืนนะเพราะฉะนั้นไพ่ K ที่เหลือให้หยิบในใบที่สองก็จะเหลืออยู่สามใบนะครับสามใบเนี่ยเราก็จะหยิบมา หนึ่งใบนะครับหยิบมาหนึ่งใบค่า ของจำนวนวิธีที่เป็นไปได้ก็คือ C สาม หนึ่ง แล้วในการคำนวณค่า ผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับเนื่องจากมันเป็นสองขั้นตอนย่อยเราก็ต้องเอาจำนวนวิธีย่อยตรงนี้มาคูณกันนะครับ โดยที่ค่าของ C สี่ หนึ่ง เราคงไม่คำนวณในสูตรหรอกตีความหมายเอาจากความหมายของ C นี่เลยนะครับก็ C สี่ หนึ่ง หมายความว่ามีไพ่อยู่สี่ใบหยิบมาหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีก็เท่ากับสี่คือใบไหนก็ได้ทั้งสี่ใบนะนะครับ อ่ะก็เป็นสี่ในส่วนของ C สาม หนึ่ง ก็เช่นเดียวกันก็ไม่แทนค่าคำนวณหรอกครับเอาความหมายเลย C สาม หนึ่ง ก็หมายความว่าไพ่ทั้งสามใบนะครับหยิบออกมาหนึ่งใบก็จำนวนวิธีก็เท่ากับสามคือใบไหนก็ได้สามใบนั้นนะครับ แล้วเราก็ คูณกันนะครับสามคูณสี่ก็ได้ สิบสองนะครับเราก็ได้ข้อสรุปแล้วครับว่าจำนวนวิธีที่จะหยิบได้ไพ่ K ทั้งสองใบ นะครับจะมีจำนวนวิธีเท่ากับสิบสองวิธีด้วยกัน เรียบร้อยสำหรับโจทย์ในข้อสองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับ โจทย์ต้องการให้หาจำนวนวิธีที่จะหยิบได้ไพ่สองโพดำทั้งสองใบนะครับ เป้าหมายเป้าหมายเขียนออกมาก่อนนะครับเป้าหมายของเราคือ ในการหยิบไพ่ใบที่หนึ่งก็ต้องได้สองโพดำนะครับ แล้วก็ ใบที่สองนะครับก็ต้องได้ สองโพดำเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเป้าหมายของเรานะครับแล้วก็เอาจำนวนวิธีที่เกิดขึ้นในสองขั้นตอนย่อยนี้มาคูณกัน ซึ่ง โพดำที่มีแต้มเป็นสองเนาะเราสนใจเฉพาะโพดำนะนะครับไพ่ชุดอื่นไม่สนใจนะครับโพดำแล้วก็สนใจแค่แต้มสองด้วยเพราะฉะนั้นแต้มอื่นก็ไม่เอาด้วยเพราะฉะนั้นก็ แต้ม สองโพดำก็มีอยู่แค่ใบเดียวนั่นแหละในสำรับนะครับ จากใบเดียวที่ว่ามาเข้าสู่การหาวิธีของขั้นตอนแรกนะครับ มีโพดำสองโพดำอยู่แค่ใบเดียว ต้องการหยิบหนึ่งใบ จากที่มีให้หยิบอยู่หนึ่งใบนะครับเอาไง ก็จริงๆถ้าจะใช้สูตรเรื่องของการจัดหมู่ก็คือ ซี หนึ่ง หนึ่ง เนาะมีอยู่หนึ่งใบหยิบออกมาหนึ่งใบซึ่ง มันก็ได้กี่วิธี มันก็ได้แค่หนึ่งวิธีนั่นแหละจริงๆไม่ต้องไป คำนวณ คิดในแง่ของสูตรการจัดหมู่ก็ได้ครับมีอยู่หนึ่งใบหยิบมาหนึ่งใบก็ได้หนึ่งวิธีนะครับพอหนึ่งใบที่หยิบออกมาแล้วมันเป็นสองโพธิ์ดำนะครับเราไม่ใส่คืนให้ไปหยิบต่อนะนะครับเพราะฉะนั้นในการหยิบ ครั้งที่สองเพื่อให้ได้ สองโพธิ์ดำเนี่ย มันจะหยิบไม่ได้แล้วนะเพราะมันในสำรับนั้นมันไม่มีมันไม่มีอะไรครับมันไม่มีสองโพธิ์ดำให้หยิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้จำนวนวิธีของ การได้มาซึ่งสองโพธิ์ดำใบที่สองเนี่ยจึงเป็นศูนย์ครับ โอเคนะมันไม่มีแล้วจึงเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีการที่จะได้มาซึ่งไพ่สองโพธิ์ดำทั้งสองใบเอามาคูณกันครับก็จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองก็คือ คือมันไม่มีทางทำได้หรอกนะครับศูนย์วิธีไม่มีวิธีไหนที่ทำได้ที่จะให้ได้ไพ่สองโพธิ์ดำทั้งสองใบนะครับดังนั้นเราก็สรุปได้เลยครับว่าจำนวนวิธีที่หยิบได้ไพ่สองโพธิ์ดำทั้งสองใบเท่ากับศูนย์วิธีนั่นเองนะครับ ถึงตอนนี้ก็ จบแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอตัวอย่างเกี่ยวกับการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับก็ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอความรู้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ